สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สามสิบ วัน รู้แล้วเหมือนใคร ชมพู่ อารยาอวดภาพน้องแอบิเกล ชาวเน็ตสะดุดตา ครบเดือน รู้แล้วเหมือนใคร เรียกว่าทำเอาเอ็นดูกันทั้งโซเชียล เมื่อนักแสดงพิธีกรดังชมพู่ อารยา คลอดลูกสาว น้องแอบิเกล ทายาทหมื่นล้านคนที่สาม ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ต แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ในเวลาต่อมาชมพู่ลงภาพลูกสาวน้องแอบิเกล ชาวเน็ตสะดุดตาขาของทายาทหมื่นล้านที่ดูเรียวยาว โดยชมพู่โพสต์ข้อความว่า Some Coffee ชาวเน็ตสะดุดตาขาน้องแอบิเกล คอมเมนต์สนั่น ว่านางแบบแน่นอน ขา ยาวมาก และในเวลาต่อมา ชมพู่ อารยาอวดภาพลูกสาวน้องแอบิเกล ชาวเน็ตสะดุดตาครบหนึ่งเดือน รู้แล้วเหมือนใคร งานนี้ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์อย่างมากมายว่า หน้าเหมือนพี่สายฟ้า น้องเกลเริ่มหน้าเหมือนพี่สายฟ้าแล้วค่ะ แฝดพี่พายุ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ